ปุ้ม ปุ้ม ปุ้ม
อะไรอะไรอะไรมีอะไร
กูอ้วนขึ้นนะมึง
โอ้ยกูก็นึกว่าเรื่องอะไร เรียกกูจะตกใจหมดเลย
เฮ้ย นี่ซีเรียสนะเว้ย
เพชร คือมึงไม่อ้วนไง ซีเรียสอะไรวะ
มึงกูอ้วนขึ้นเว้ยกูรู้สึกได้กูจับพุงมามันเป็นชั้นๆเลยนะเว้ย
มึงไปเผลอจับภูไปพลอยเปล่า ที่เป็นชั้นๆไม่ได้ใช่มึงนะ
ไม่ใช่ล่ะของกูเองนี่แหละกูทำไงดีวะ
มึงก็ลดดิหุ่นแบบมึงอะลดง่ายมึงงดมื้อเย็นมึงไม่ต้องกินของจุกจิกแป๊บเดียวผอม อย่างกูอะ
แต่กูก็ไม่ได้กินข้าวเย็นมาหลายวันแล้วนะเว้ย
มึงก็ไปออกกำลังกายดิ
เออกูอาจจะต้องออกกำลังกายให้เยอะขึ้นว่ะ
ใช่เว้ยมันต้องออกกำลังกายให้ต่อเนื่องด้วยนะเว้ย มันจะได้ firm เหมือนกูอะ
มึงเนี่ยนะ firm พุงห้อยขนาดนั้น
เอ้าอีนี่อย่างกูอะเขาเรียกว่ากำลังดูโอเค เขาเรียกกำลังน่ารัก
เรียกกำลังอ้วนอะดิ
เอ๊ะอีนี่กูกำลังแนะนำให้มึงผอมอยู่นะเว้ย เดี๋ยวกูก็แช่งให้มึงอ้วนขึ้น10 โลเลยนี่
มึงสิขึ้น10 โลปากเสีย
หืมอีอ้วนมึงอะลดไม่ลงหรอกปากเงี้ย
อีนี่
พอกูเหนื่อย